อุ้ย ทุกคนมาดูหัวแค อุ้ย ทุกคนคะ แครอทแจงอ้วน ไม่ยาวนะคะ อันนี้ก็เป็นพริก อยากนำเสนอมากเลย พริกอันนี้เนี่ยเป็นพริกมาจากขอนแก่นนะคะทุกคน พริกมาจากบ้านแจงเอง ไม่ใช่บ้านแจงพี่คนไทยนะคะ เขาอยู่จังหวัดเดียวกันกับแจงอยู่จังหวัดขอนแก่นนะคะ พี่เขาเอาพริกแห้งมาขาย แจงซื้อพริกแห้งจากพี่เขานะคะ แจงก็เลยนี่แหละเอาพริกแห้งมาเพาะนะคะ ทุกคน พริกสดๆนะตำน้ำพริกอร่อยนะทุกคนนะ เนาะ แล้วก็เอาไปทำพริกน้ำปลานะทุกคนเนาะอุ้ย นี่ทุกคนดูสิ ลูกใหญ่แล้ว แล้วก็มี นี่ อันนี้คือใหญ่กว่าเพื่อนนะทุกคน เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้นะคะ แจงจะลองเก็บลูกนี้ไปกินดู ว่าเขาสุกหรือยัง เนี่ย สิ้นเดือนนี้นะคะ ไหมข้าวโพด โอ้มีความสุขค่ะทุกคน ชีวิต <laughs> แม่บ้านนะคะ ทุกคน แม่บ้านก็ ปลูกผักปลูกอะไรไปนะคะ หาอะไรทำไปค่ะทุกคน เนาะ ชีวิตมันจะได้ มีสีสันนะคะ ทุกคน แจงตั้งใจว่าจะปลูกอะไรที่แจงชอบแจงจะปลูกนะคะ พวกเป็นองุ่น พวกเป็น ลูกพลับอะไรอย่างเงี้ย แจงก็จะปลูก หน่อมงหน่อไม้อะไรแจงก็จะปลูกนะคะ ทุกคน จะปลูกให้ครบทุกอย่างนะคะ เราชอบกินอะไรเราก็จะปลูก อันนั้นแหละค่ะ เพราะว่าแจงมีที่เนาะ สวัสดีค่ะทุกคน ไปค่ะ ไปดูสวนสาวแจงนะคะ <laughs> แจงเพิ่งตัด ดอกไม้ที่เขาแก่ออกนะคะ ทุกคนที่เขาไม่สวยอะ่ะ แจงกะว่าแจงจะ ตากแห้งไว้นะคะ แล้วก็ปีหน้าเนาะช่วงสปริงแจงก็จะโรยไปตามป่านี่แหละค่ะ เกิดก็ดีไม่เกิดก็ไม่เป็นไรนะคะ นะคะ ทุกคนวันนี้ก็เป็นวันที่ 20 สิงหานะคะ ทุกคน 2568 เนาะ เมื่อวานนี้แจงก็ไปเที่ยวธรรมชาตินะคะ ทุกคนไปเที่ยวน้ำตก นะคะ นี่ ดอกทานตะวันของแจง บานแล้วนะคะ บานหมดทุกต้นแล้วนะ นะคะแจงพาดูสวนเนาะเก็บภาพไว้นะคะ ปีหน้าจะได้รู้ว่าเราจะเพิ่มจะลดตรงไหนนะคะ ทุกคน ตรงไหน จะปลูกเพิ่ม ตรงไหนจะลดการปลูกนะคะทุกคนดู แจงตัดดอกออกไปเยอะเลยนะคะเนี่ย ดอกดาวเรืองนะคะ เนี่ยค่ะ บานชื่นสวยมากเลย ทุกคนอันนี้เป็นผักสลัดนะคะ เนี่ยเขาแก่แล้วค่ะ เริ่มเป็นดอกแล้วกินไม่ทันค่ะทุกคน นะคะ คะน้า ปีหน้าเนี่ยแจงไม่ปลูกละไม่ใช่คะน้าบรอกโคลีปีหน้าพันธุ์นี้แจงไม่ปลูกแล้วค่ะแจงจะลองปลูกพันธุ์ใหม่นะคะทุกคน หอมก็มีค่ะ ต้นหอม <laughs> แล้วก็มีต้นหอมผักชีนะคะ เยอะแยะเลย กินไม่ทันนะทุกคน วันนี้นะคะอากาศครึ้มนะคะก็เลยทำงานในสวนได้นานหน่อยค่ะทุกคนมะเขือเทศแจง ทุกคนกำลังจะสุก เป็นการรอคอยที่นานนะคะทุกคนมะเขือเทศใหญ่นี่สุกช้าช้าเพื่อนค่ะดูสิ แต่ใกล้แล้วแหละใกล้จะได้เก็บแล้วค่ะเมื่อวานนี้นะคะเอ้ยไม่ใช่มันก่อนแจงตัดมะเขือเทศลูกใหญ่ทิ้งประมาณ10กว่าลูกนะคะเพราะว่ามันเยอะเกินค่ะมันก็เลยโตช้านะคะมันก็เลยแก่ช้านะทุกคน นี่นะคะ ดอกไม้เต็มเลยพี่เพื่อนจ๋า แตงก็เก็บกินไม่ทันค่ะ นี่อันนี้มะเขือเทศลูกเล็กพันธุ์นี้อร่อยทุกคนเนี่ย พันธุ์นี้อร่อยค่ะหวานอร่อยเนื้อแน่นนะคะทุกคนนี่นะคะสุกแล้วเดี๋ยวแจงเก็บนะ นี่นะคะ นี่เดี๋ยวแจงเก็บค่ะทุกคนดก มันดีตรงที่ว่าเขาทยอยสุกนะทุกคนเขาไม่สุกพร้อมกันนะถ้าสุกพร้อมกันเนี่ยโอ้ยต้องแช่แข็งไว้นะคะ อันนี้ก็เห็นไหม ดกดกพี่เพื่อนจ๋ามะเขือเทศทรงน้ำเต้าเนี่ย แจงรู้แหละ รสชาติไม่ค่อยโอเคค่ะทุกคนค่ะไม่ค่อยหวานเนื้อไม่แน่นนะคะทุกคนปีหน้าแจงว่าแจงไม่ปลูกแจงจะปลูกพันธุ์นี้พันธุ์เนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยดกมากเลยอุ้ยนี่ค่ะ เนี่ย พันธุ์กลมๆนี่แจงจะปลูกเนี่ย อันนี้ ทุกคนดูสิ เนี่ยพันธุ์อันนี้ทรงน้ำเต้านะทุกคน ทรงน้ำเต้า ทรงน่ารักแต่ว่า เขาไม่ค่อยอร่อยค่ะแล้วพอเขาสุกไปอีกนิดนึงนะคะเนื้อเขามันก็จะแตกออกนะทุกคนดูสิดกมากเลยอ่ะ ก็ ไม่คิดว่าตัวเองจะปลูกของดกนะคะทุกคน มันดกจริงๆนี่นะคะทุกคน ก็ขอให้เขาทยอยนะคะทยอยสุกเนาะ ทุกคน สะระแหน่ของแจงนะคะ น้องผึ้งกำลังทำงานใหญ่เลยนะคะเป็นดอกแล้วค่ะกินไม่ทันนะคะทุกคน ก็กินคนเดียวอะเนาะ นะคะ นี่แครอทของแจงก็ ใกล้จะพอได้เก็บแล้วนะคะทุกคนเพราะอะไร เดี๋ยวนะคะ นี่ จะเห็นเนี่ย เห็นไหมคะ เนี่ยเขาโผล่มาอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เห็นไหมเนี่ยค่ะ เขาโผล่หัวแครอทขึ้นมาแล้วนะคะทุกคนแจงต้องเก็บแล้วล่ะค่ะ ดูสิ แป๊บนึงนะ นี่ <laughs> เมล็ดของหัวแรดิชนะทุกคนนะ เนี่ยค่ะทุกคน เป็นแบบนี้นะคะทุกคนเขาโผล่ดินแล้วนะคะทุกคนเนี่ยแครอทนี่นะคะนี่ แป๊บหนึ่งนะ เราแจงลองเก็บ หัวนี้ดูมันจะเป็นยังไง โอ้ทุกคนมันแตกอะ เนื้อเขาแตกเลยค่ะเพราะอะไรเนาะเนาะ หอม แต่กินได้อยู่เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวจะเอาไปล้าง โอ้ อุ้ย อันนี้ก็ใช่ทุกคนเนี่ยเดี๋ยวแจงลองดูหัวนี้ดู มันจะยังไง โอ้หัวนี้ไม่ใหญ่ทุกคน หัวนี้ไม่ใหญ่ อันนี้เป็นแครอทสายรุ้งนะทุกคนมันจะมีหลากหลายสีนะคะ นี่ ทำไมหัวมันแตกอย่างนี้เนาะเนาะ โอ้เริ่มอันนี้แล้วค่ะทุกคน อ่ะไหนๆก็ได้เก็บแครอทแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยว แจงขอเก็บหัวนี้แล้วกันเนาะ โอ้ย เห็นไหมเนาะ โอ้ย ทุกคนมาดูหัวแค อุ้ยทุกคนคะ แครอทแจงอ้วน ไม่ยาวนะคะ อุ้ย ต้นแครอทกินได้ไหมเนี่ย เอาไปทำซุปทำอะไรกินได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวต้องหาข้อมูลนะคะทุกคนดูสิ หัวแครอทไม่ยาวอ้วนสั้นนะคะทุกคน เอาไว้ตรงนี้นะคะเดี๋ยวแจงมา เก็บทีหลังเอาไปล้างทีหลังนะคะทุกคน นี่ ดูสิ มะเขือเทศแจงดกมากๆเลย แตงแจงก็ แบบนะน้องผึ้งทำงานใหญ่เลยนะคะ นี่ แตงของแจงก็เริ่มเป็นดอกอีกรอบแล้วค่ะทุกคนอันนี้คือต้นนี้เนี่ยเก็บไปหลายลูกแล้วนะคะ เริ่มเป็นดอกอีกแล้วทุกคนมะเขือเทศแจงลูกนั้น นะคะ เดี๋ยวแจงทำคลิปเสร็จแจงต้องเก็บมะเขือเทศที่สุกออกนะคะทุกคน อันนี้ก็คะน้า คะน้าแจงก็เก็บไปกิน กินไม่ทันค่ะ กินหลายรอบแล้ว แล้วเขาก็แตกแขนงขึ้นมาใหม่แบบนี้นะคะทุกคน ไม่ใช่คะน้าบรอกโคลีนะคะ พูดผิดเพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเหมือนคะน้าค่ะทุกคน มันไม่เหมือนบรอกโคลีแต่มันก็สายพันธุ์เดียวกันเนาะ นี่อยากนำเสนอนี่นะคะทุกคน ถั่วแจง ถั่วแจงเริ่มขึ้นร้านแล้วนะคะทุกคน นั่งร้านใช่ไหม ภาษากลางเขาพูดว่านั่งร้านนะคะทุกคน ภาษาอีสานก็ขึ้นข้างนะคะทุกคนนะ จากที่ว่ามีนกมากินยอดเขานะคะ เขาก็ได้แตกยอดขึ้นมาใหม่ เริ่มมีถั่วให้แจงแล้วนะทุกคน นี่นะคะ นี่นี่นี่ เริ่มมีถั่วเล็กๆหลายฝักแล้วนะทุกคน พอนกมากิน <laughs> แจงก็เลยเอามิสเตอร์บิวนะคะ มาทำเป็นหุ่นไล่กาค่ะทุกคน ก็ได้ผลอยู่นะคะ หลังจากที่ว่าแจงเอามิสเตอร์บิวมาทำเป็นหุ่นไล่กาก็ นกก็ไม่มากินอีกนะทุกคน นี่นี่ อันนี้ก็คือรุ่นแรกนะทุกคน ถั่วรุ่นแรก ฝักยาว ถั่วฝักยาว แต่ไม่ใช่ของไทยหรอกค่ะ ไม่รู้ว่าของประเทศไหนเนาะ แจงก็ซื้อเมล็ดที่นี่แหละค่ะ โอ้ แจงว่าจะหาถุงมาห่ออยู่นะคะทุกคน รุ่นแรก รุ่นแรก เหลืออยู่แค่นี้แหละค่ะ หลังจากที่นกกินไปนะทุกคน นี่นะคะทุกคน กะหล่ำหัวนี้ก็ใกล้พอเก็บแล้วทุกคน นี่นะคะ แน่นเชียว นี่นะคะ ส่วนตรงนั้นนะคะทุกคนก็เป็นผักกาดเขียวหรือว่าภาษาอีสานผักกาดหินนะทุกคน เป็นดอกแล้วเดี๋ยวแจงเก็บค่ะ เดี๋ยวแจงปิดคลิปแจงก็จะเก็บนะคะ เพราะว่าแจงจะตัดเขาออก แจงยังไม่อยากให้เขาเป็นดอกค่ะ <laughs> ภาษาอีสานผักกาดหินนะคะพี่น้อง ผักกาดหินเนี่ย ผักกาดเขียวนะคะ ฉุน มีกลิ่นฉุน มีรสชาติเหมือนวาซาบินะคะทุกคน กินกับสลัด ทำเป็นสลัดผักก็อร่อยนะคะทุกคน แต่จอนชอบมากนะ รสชาติเขาเข้ากับอะไรนะ กับน้ำสลัดนะคะทุกคน นี่ ดอกไม้คือเยอะมากนะทุกคนนะ ภูมิใจนำเสนอนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ ถั่วฝักยาวแจง นี่นะคะ ต้องหาอะไรห่อนะคะทุกคน เป็นฝักหลายฝักแล้วค่ะ นู่นก็ใช่ นี่นะคะ หลังจากที่ <laughs> โดนนกรุมนะคะทุกคน มิสเตอร์บิล มิสเตอร์บิลทำงานได้ยอดเยี่ยมมาก ถ้าไม่โดนนกกินนะคะทุกคน เขาก็คงนั่งร้านเต็มไอ้นี้แล้วค่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ <laughs> ที่ทำให้ถั่วเลื้อยขึ้นไปนะคะทุกคน ประมาณนี้เลยนะคะ นี่ กะหล่ำตรงนี้ก็ แจงเก็บไปแล้วหัวหนึ่งนะคะ นี่นะคะทุกคน แจงก็จะทำผักกาดดองค่ะทุกคนจ๋า แจงจะทำเอากะหล่ำหอมแล้วก็ผักกาดเขียวนะคะทำเป็นผักดองนะทุกคน นี่นะคะ มันมีความสุขกับทุกคน มีความสุขกับสวนผักของตัวเองนะคะทุกคน ผลผลิตเนาะ ก็ เราไม่ได้ใส่สารเคมีนะคะ เราใช้ปุ๋ยออร์แกนิกนะทุกคน น้ำ ต้มผักบ้างกากกาแฟบ้างน้ำซาวข้าวบ้างแล้วก็เป็นปุ๋ยออร์แกนิกนะคะทุกคน ได้แค่นี้ก็ภูมิใจแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นพริก อยากนำเสนอมากเลย พริกอันนี้เนี่ยเป็นพริกมาจากขอนแก่นนะคะทุกคน พริกมาจากบ้านแจงเองไม่ใช่บ้านแจงพี่คนไทยนะคะ เขาอยู่จังหวัดเดียวกันกับแจงอยู่จังหวัดขอนแก่นนะคะพี่เขาเอาพริกแห้งมาขายแจงซื้อพริกแห้งจากพี่เขานะคะแจงก็เลยนี่แหละเอาพริกแห้งมาเพาะนะคะทุกคน เพาะ10 กว่าต้นเหลืออยู่แค่4 ต้นนะทุกคนเห็นไหม ดกอยู่นะดกพอสมควรอยู่นะเห็นไหมคะกำลังโตนะคะทุกคนเห็นไหม แจงโคตรภูมิใจเลย พริกมาจากอีสานมาจากขอนแก่นนะทุกคน <laughs> เฮ้ยดีใจทุกคน เนี่ย พริกสดๆนะตำน้ำพริกอร่อยนะทุกคนนะ เนาะแล้วก็เอาไปทำพริกน้ำปลานะทุกคนเนาะ นี่นะคะ นี่ก็เป็นตะไคร้ ที่แจงปลูกอย่างเงี้ยแจงลองทดลองปลูกนะคะทุกคนเผื่อว่าเวลา อากาศมันหนาวเนาะเดี๋ยวมันมีกอหนึ่งที่แจงปลูก ลงดินนะคะ แจงทดลองปลูกแจงอยากจะรู้ว่าถ้าอากาศมันหนาวมาเนี่ยปีหน้าเขาจะรอดไหมถ้าตรงไอ้ที่ปลูกลงดินตรงนู้นนะคะไม่รอดแจงยังเหลืออันนี้นะคะอันนี้เนี่ยถ้าเป็นช่วงฤดูหนาวแจงจะยกเข้าไปไว้ในโรงเก็บรถนะคะทุกคน นี่ อันนี้ก็เป็นกุ้ยช่ายแล้วก็หอม ทุกคน ข้าวโพดแจงก็ อันนี้เป็นรุ่นแรกรุ่นแรกเหลือแค่4 ต้นนะทุกคน พอใจกับ ผลผลิตของตัวเองมากค่ะทุกคน พอใจมากๆเลยกับการปลูกข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดก็หวานอร่อยค่ะทุกคน นี่เดี๋ยว อีกประมาณอาทิตย์หน้าเดี๋ยวแจงเก็บนะคะเก็บ รุ่นแรกนะทุกคนนะนี่นี่นี่ เนี่ย เดี๋ยวมาตัด <laughs> ไปทำผักดองนะคะ มันกินไม่ทันนี่ นะคะทุกคน อันนั้นเป็นดอกไม้นะคะที่เขาแก่แล้วแล้วก็ไม่สวยแจงตัดออกนะทุกคนนั่นแหละ ได้ตั้งเยอะ นี่นะคะทุกคน ข้าวโพดพอตัดแล้วก็ต้องถอนรากนะคะทุกคนเดี๋ยวแจงเนี่ยแจงไม่ทิ้งนะแจงจะทำเป็นปุ๋ยหมักหมดเลยนะทุกคน ไม่ทิ้งเนี่ยค่ะอันนี้ก็เป็น รุ่น2นะทุกคน นะคะข้าวโพด รุ่น2นะ ส่วนนี้แตงโมทุกคน <laughs> นี่นะคะทุกคน นี่ ที่เห็นโตๆอย่างนี้มีแค่ 5 ลูกนะทุกคน นี่นะคะ อันนั้นก็ใช่ แจงทำคลิปสั้นไปแล้ว แจงบอกว่าแจงเห็นประมาณ 20 กว่าลูก เขาไม่ติดนะทุกคน พอเขาใหญ่มาประมาณนึงแล้วเขาก็ตายนะคะ เขาเป็นแบบเป็นเนื้อแห้งๆเข้านะคะ ทุกคนไม่ตาย เขาตายนะคะ นี่นี่นี่เหลือนี่แหละค่ะ เหลือ 5-6 ลูก นี่นี่นะคะ ทุกคน นี่แตงโม อึบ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  นี่นะคะ อุ้ย อีทุกคนดูสิ ลูกใหญ่แล้ว แล้วก็มี นี่ อันนี้คือใหญ่กว่าเพื่อนนะทุกคน เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้นะคะ Jang จะลองเก็บลูกนี้ไปกินดู ว่าเขาสุกหรือยัง เนี่ย สิ้นเดือนนี้นะคะ ลองตัดยอดแตงโมดูก่อนนะ เผื่อเขาออกลูกมาอีกนะคะ ทุกคน นะ 20 กว่าลูก เหลือแค่นี้แหละค่ะ เหลือ 6 ลูก นี่ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะทุกคน เขาจะแห้ง พอติดลูกเขาก็จะแห้ง เนี่ยค่ะ ลูกนี้ก็ไม่รู้ว่าจะสมบูรณ์ไหม ถ้าไม่สมบูรณ์แจงก็คงตัดไปกินนะคะทุกคน นี่ เนี่ยค่ะ แห้งเข้าแบบนี้เลย เนี่ย นะคะทุกคน ไหมข้าวโพด โอ้ มีความสุขค่ะทุกคน ชีวิต <laughs> แม่บ้านนะคะทุกคน แม่บ้านก็ปลูกผักปลูกอะไรไปนะคะ หาอะไรทำไปค่ะทุกคน เนาะ ชีวิตมันจะได้มีสีสันนะคะทุกคน นี่นะคะ บลูเบอร์รี่ นั้นก็เป็นดอกทานตะวัน เริ่มแก่แล้วนะคะทุกคน เนี่ยพี่ๆเพื่อนจ๋าตะไคร้อีกกอหนึ่งที่แจงลองปลูกเนาะ นี่นะคะ ปีหน้าเนี่ย จะลองดูว่าถ้าเขาเจอหิมะแล้วนะคะ เขาจะเกิดขึ้นมาอีกไหมนะทุกคน เนี่ยลองดู ไม่ลองก็ไม่รู้ต้นกระเจี๊ยบ ต้นกระเจี๊ยบมี 3 ต้น ที่จริงอะปลูก 6 ต้น เหลือ 3 ต้น ทุกคน ดอกไม้ของแจงนะคะ ดาวเรืองสวยมากเลย ทุกคน ส่วนคุณจรเขาก็นู่นนะคะ เขาขยายรั้วนะทุกคน เพราะว่าเขาได้ทำการเพาะ เขาเพาะไอ้ ต้นแบล็คเบอร์รี่จากเครือนะคะ จากเครือเห็นไหม เพราะว่า เราสามารถเพาะจากเครือได้นะคะ ทุกคนนั่นแหละเขาก็เลยจะขยายรั้วนะคะ เราตั้งใจว่าจะให้แบล็คเบอร์รี่นะคะเขาโตแล้วก็ ให้เขาเลื้อยไปตามอะไรนะ ตามไอ้ ที่เราทำรั้วให้เขานะคะ ทุกคน ส่วนตรงนั้นก็เป็นอะไรนะ เป็น เบอร์รี่สักอย่างค่ะ Jang จำชื่อไม่ได้เนาะ ลืมส่วนต้นไม้นะคะ ทุกคนต้นไม้คุณจรก็ทยอยเอาไปปลูกหลายต้นแล้วนะคะ ทุกคนเหลือแค่นี้แหละค่ะ เนี่ย ต้นไม้ อันนั้นก็เป็นพวก เชอร์รี่ พวกพลัม พวกแอปเปิลเดี๋ยวปีหน้าเราก็ต้องซื้ออีกนะคะ ทุกคน เดี๋ยวปลายปีนี้เราจะเอาพวกนี้ลงดิน แล้วก็ปีหน้าเราก็ซื้อเพิ่มอีกนะคะ ทุกคน Jang ตั้งใจว่าจะปลูกอะไรที่ Jang ชอบ Jang จะปลูกนะคะ พวกเป็นองุ่น พวกเป็น ลูกพลับอะไรอย่างเงี้ย Jang ก็จะปลูกหน่อมงหน่อไม้อะไร Jang ก็จะปลูกนะคะ ทุกคน จะปลูกให้ครบทุกอย่างนะคะ เราชอบกินอะไรเราก็จะปลูก อันนั้นแหละค่ะ เพราะว่า Jang มีที่เนาะ นะคะ ทุกคน ชีวิตสาวแจงนะคะ เอาละค่ะ Jang ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกการรับชมทุกการสนับสนุนนะคะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ Thank you friends, bye, take care.